หลังจากที่จีนแบนอนิเมะไปแล้วพี่ไทยของเราล่ะจะโดนผลกระทบอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Anime Zone โซนมันของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวสารวงการอนิเมะเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับข่าวสารวงการอนิเมะในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศจีนนี่แหละครับ ประเทศที่แสนเบาบางครับ ที่ไม่ว่าจะมีประเด็นดราม่าอะไรต่างๆนานานะครับ จีนเนี่ยก็จะเป็นประเด็นแรกๆเลยนะครับที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกัน ย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับมูโชคุเทนเซนะครับที่สตรีมเมอร์ชื่อดังในประเทศจีนเนี่ยออกมาดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมก็ทำคลิปเอ่อแยกไว้แล้วนะ ใครอยากจะฟังก็กลับไปย้อนฟังได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการที่จีนเนี่ยเริ่มแบนเกมที่มีเนื้อหาความรุนแรง เริ่มแบนอนิเมะที่มันมีความรุนแรงหยาบคายไม่เหมาะสมนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีผลอะไรต่อไทยไหมนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันก่อนนะครับที่มีข่าวว่าจีนเนี่ยเริ่มแบนอนิเมะนะครับ ซึ่งไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่งจะมามีครั้งแรกนะครับ จริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาแบนอนิเมะมาหลายเรื่องแล้วเช่นกันนะครับ อาทิเช่นเรื่อง Attack on Titan นะครับที่เป็นอนิเมะที่มีทั้งเนื้อหาความรุนแรง การใช้ภาษานู่นนั่นนี่ต่างๆนานานะครับ Sword Art Online ก็โดนเช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Sword Art Online มันรุนแรงอะไรขนาดไหนนะครับ Death Note Psycho-Pass และอีกหลายต่อหลายเรื่องนะครับที่โดนไปเช่นกันนะครับ และล่าสุดนะครับวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติของจีนเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับโดยออกมาแสดงทัศนคติว่าเนื่องจากการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมันมีกลุ่มผู้ชมหลักเป็นเด็กและเยาวชนนะครับดังนั้นนะครับอนิเมะที่จะนำมาออกอากาศได้เนี่ยต้องแสดงถึงความจริง ความดี และความเหมาะสมนะครับก็สำหรับอนิเมะจากจีนนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเนื้อหาที่มันไม่รุนแรงเลยนะครับไอที่มันโหดๆเลือดสาดก็มีนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเหล่าอาตี๋อาหมวยในประเทศจีนเนี่ยจะได้ดูอนิเมะดีๆที่มันสอดแทรกเนื้อหาที่ดีมีคุณภาพและมันเป็นงานระดับ masterpiece เนี่ยพวกเขาจะได้ดูกันไหมนะครับและยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับทางพี่จีนของเราเนี่ยก็ยังประกาศว่าหลังจากนี้นะครับจะมีการสนับสนุนให้ผู้สร้างสรรค์การ์ตูนเหมาะสมต่อเด็กและเยาวชนมากขึ้นนะครับและจะเดินหน้านะครับปราบปรามแล้วก็แบนการ์ตูนที่มันมีเนื้อหาความรุนแรงหยาบคายนะครับและดูลามกอนาจารนั่นเองนะครับซึ่งในซีซั่นหน้าเนี่ยอย่าง World End Harem เนี่ยก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าจีนเนี่ยจะได้ดูไหมนะครับน่าจะโดนแบนไปแน่นอนนะครับเอาล่ะกลับมาที่ไทยนะครับพี่ไทยของเราล่ะจะโดนผลกระทบอะไรบ้างจากเรื่องนี้นะครับเอาตรงๆนะครับไทยเราเนี่ยก็มีแอปจีนหลายเจ้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปจีนฟ้า จีนเขียวแอปนู่นแอปนี่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับมาจากประเทศจีน แต่ถ้าว่าหลักๆเนี่ยก็มีอยู่ สาม แอปนะครับที่เราดูกันนะก็จะมีแอปจีนฟ้า แอปจีนเขียว และอีกอันนึงก็คือ YouTube นั่นเองนะครับ YouTube เนี่ยก็จะเป็นทาง Muse Thailand นะครับที่นำอนิเมะเข้ามาฉายเนาะแล้วทางแอปจีนเหล่านี้เนี่ยเมื่อทางต้นสังกัดหรือว่าบริษัทแม่ที่อยู่จีนโดนแบนอนิเมะไปเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเขาจะ แอล ซี มาฉายได้ไหม อันนี้เนี่ยผมก็ไปสอบถามข้อมูลมาจากทางแอปจีนฟ้าแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับประเทศเรานะครับ ประเทศเราเนี่ยยังสามารถดูอนิเมะตามฤดูกาลได้เช่นเคยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยแค่แบนไม่ให้ฉายในจีนนะครับอาตี๋อาหมวยฝั่งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ดูนะครับ แต่เด็กๆฝั่งเราเนี่ยก็ยังได้ดูอนิเมะกันต่อนั่นเองเนาะ ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่มันดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีผลกระทบเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นบริษัทที่มีการประกอบการเกี่ยวกับอนิเมะเนาะ ก็ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้วนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะ และนี่ก็คือการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับจากที่ผมได้ไปหามานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามนะครับ ใครมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับ เอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายจุ๊บจุ๊บ